ต่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้ไปอาตมาจะขอปรารบเรื่องการปฏิบัติหนีบาปค,คำว่าบาปที่บรรดาเต็นพุทธบริษัทซึ่งแปลว่าการกระทำความชั่วซึ่งสำเร็จประสังมาทั้พเพื่อเจ้าจะทรงยืนยันว่าบุคคลใดท้าตกเป็นท่าของความชั่ว เวลาก่อนจะตายถ้าจะกำลังจิตเศร้าหมองมีกำลังใจกังวลอ,อยู่กับบาปตายแล้วก็ต้องตกนรกด้วยความจริงที่บางท่านคิดว่าการตายแล้วไม่เกิดหรือว่าตายแล้วมีสภาพศูนยังไงก็ตามเถอะด้วยความพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าคนเราตายแล้วต้องมีการเกิด แต่การเกิดนั้นจะเกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัติสันก็ถือว่าเกิดทั้งหมดถ้าส่วนดีก็ไปเกิดเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างถ้าดีถึงที่สุดก็ไปเกิดเป็นพระอรหันต์เข้านิพพานไปเป็ันว่าอาตมาเองก็ขอยืนยันตามที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าการตายแล้วเกิดตนมีจริงซึ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทสนชายหญิงส่วนใหญ่เวลานี้ก็ปฏิบัติในหลักสูตรของวิชาสามบ้างในหลักสูตรข้าปัญญาหกบ้างสามารถลึกชาติได้การลึกชาติได้บบก่อนก่อนจะเกิดเราเคยเกิดเป็นอะไรมาบ้างตายไปอะไรมาบ้างเดียงนี้ทราบกันอยู่แล้ว ก็ไปอันว่ายืนยันตามคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑแก้วได้ว่าการตายแล้วต้องเกิดจริงการที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือไม่นั้นก็เป็นเรื่องของมุญและบาปการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ไม่แน่นักว่ามาจากบุญฝ่ายเดียวส่วนใหญ่การเกิดกลับมาเป็นกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็นำมาทั้งเศษบุญและเศษบาป เศษบุญเป็นปัจจัยให้ทุกคนมีความสุขตามสมควรกระบุญนั้นแต่เศษของบาปเข้ามาครอบงำจิตเมื่อไรทุกคนที่รับผลนั้นก็จะมีแต่ความทุกข์ความเร้าร้อนถ้าหากว่าเราคิดว่าตายแล้วไม่เกิดจิตจะมีความประมาทพลาดจากความเป็นจริงถ้าคิดอย่างนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิง ก็จะมีความประมาทในชีวิตคิดว่าเกิดมาแล้วตายก็สูญเมื่อมันจะสูญไปจากโลกนี้ไม่มีการเกิดต่อไปการกระทําความดีหรือการกระทําความชั่วใดๆย่อมมีผลเฉพาะในชาติปัจจุบันเท่านั้นเพราะชาติข้างหน้าไม่มีถ้าคนที่มีกําลังใจดีก็จะสั่งสมนความดีเพื่อความสุขของตน คนที่มีจิตหยาบบาปโอสนก็ครอบงำก็อย่าทำแต่ความชั่วสร้างความเล่าร้อนให้แก่ตัวและบุคคลอื่นถ้าตายแล้วบังเอิญที่ต้องเกิดจริงๆความจริงอาตมาใช้คำว่าบาังเอิญเฉพาะบุคคลที่คิดว่าตายแล้วศูนสำหรับอาตมาเองจริงๆขอยืนยันว่าตายแล้วเกิดแน่การระลึกชาติเราสอนกันได้ มีญาติโยมพุทธบริษัททำได้นับแสนถ้าเราไม่มีการเกิดเราจะรู้ชาติด้านบนที่แล้วมาได้ยังไงร,รวมความมาขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าการเกิดต่อไปมีจริงใครท่านว่าจะว่าไม่มีก็ช่างทนเถอะเรื่องความเห็นอย่าอย่าไปถือว่าเป็นเรื่องผิดเรื่องถูกของใครก็ของมัน อัาตมาบวชมาตามหลักสูตรในพระไตรปิฎกซึ่งบรรดาพระทั้งหลายยอมรับว่าเป็นถ้อยคำที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนและก็ปฏิบัติตามพระไตรปิฎกก็มีผลตามนั้นจึงหมดสงสัยในเมื่อเรามาพูดกันเรื่องเกิดพอสมควรเวลามันหมดไปเกือบจะ5นาทีต้องขอภัยบรรดาแต่พุทธบริษัทในเรื่องนี้ เมื่อเกิดแล้วตายแล้วจะต้องไปนรกบ้างไปสวรรค์บ้างคือไปสู่แดงของความสุขบ้างแดงของความทุกข์บ้างก็ทุกคนก็ไม่มีใครอยากจะพบกับแดงของความทุกข์ต้องการอย่างเดียวคือต้องการพบกับแดงของความสุขเราจะทำยังไงกันข้อนี้เขามรนดาตานพุทธบริษัททุกท่าน ที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าฟังคําแนะนําของพระเจ้าสักหน่อยหนึ่งแล้วลองไปปฏิบัติตาม <c oughs> ถ้าทุกท่านที่ฟังแล้วนําไปปฏิบัติตามได้จริง <c oughs> อาจมาก็ขอยืนยันว่าการเกิดต่อไปข้างหน้าของท่านจะมีกี่ครั้งก็ตามกี่ชาติก็ตาม ขอยืนยันว่าทุกท่านจะไม่พบกับอาบายภูมิทั้งสี่คือการเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรกก็ดีเป็นอสุรกายก็ดีเป็นสัตว์เลี้ยงนก็ดีจะไม่มีกระทันทุกชาติที่เกิดต่อไปและการเกิดขบรนดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็จะจำกัดการเกิดเอาเฉพาะการปฏิบัติอย่างหยาบๆ <c oughs> ท่านนั้นหลายถ้าจะมีการเกิดจริงถ้ากำลังใจของท่านย่อหย่อนปฏิบัติได้ได้แต่ว่าไม่เคร่งเครียดนักคือปฏิบัติได้ไม่ละเอียดนักพอทำกันได้เรียกว่าประเภทเช้าชามเย็นชามแต่ก็สามารถส่งความดีไว้ได้อย่างนี้แต่ว่าท่านจะเกิดใหม่ ก็เกิดเป็นเทวาดาหรือพรมเจ็ดชาติและกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติตามหลักวิชาหลังจากนั้นก็เป็นพระอรหันต์เขานิพพานถ้ามีกำลังใจอย่างกลางคือไม่เก่งเกินไปไม่เก่งถึงที่สุดแล้วก็ไม่ลาถึงที่สุด <c oughs> คือลาประเภททําได้แต่ทาได้อย่างเชื่องชา้ากําลังใจอ่อนๆไม่ถึงอย่างนั้นมีกําลังใจก,กลางๆที่เรียกว่ามีบารมีอย่างกลางอย่างนี้ถ้าจะเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมสามชาติจะเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติเท่านี้ก็เป็นพระอรหันต์เข้านิพพานถ้ามีกําลังใจเข้มแข็ง ทำได้แบบละเอียดจริงๆอารมณ์สข,ขุขมทรงตัวได้อย่างดี <c oughs> ถ้ากำลังใจประเภทนี้เราทำได้จะเกิดเป็นเทวดาหรือผมอีกชาติเดียวเท่านั้นกลับลงมาเกิดเป็นมนุษย์หนึ่งชาติเป็นพระอรหันต์ข้าวนิพพานหลักสูตรนี้มีในพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ให้ทุกคนให้ตัดสัยชน์สังโยชน,นี่ถ้าตัดได้สามจะเป็นบสโสดาบันเนสกิทาคามีเพียงแค่เป็นบสโสดาบันอย่างหยาบที่เรียกว่าสตตะคตรงต้องเกิดอีกเจชาชิเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทอาบายภูมิทั้งสี่กับเราก็ไม่พบหน้ากันแล้วว่ามาขอบลา,าบวลาบายภูมิได้ ท่าสังโยชน์ทั้งสิบรายการนี้มีอะไรบ้างข้อที่ 1. สก,กายติฐิสองวิจิกิจฉาสาสิลประตะปรามาตสาข้อนี้ทีอ่อาตมาจะชวนญาติโยมพุทธบริษัทปฏิบัติกันถ้าตัดสข้อนี้ได้อย่างหยาบก็สามารถหลีกนรกได้แน่นอนไม่พบหน้ากันแล้ว ข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าสก,กายยติฐิซึ่งมีความเห็นว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นข้อเราที่เรามีในร่างกายร่างกายมีในเราอย่างนี้เป็นต้นหรือว่ามีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มีสภาพไม่ตายมันจะทรงอยู่ตลอดการตลอดสมัย <c oughs> ไม่เสื่อมไม่ตายไปจากโลกนี้ หรือว่ามีความเห็นว่าร่างกายนี่นอกจากจะไม่ตายแล้วมันก็มีแต่ความสะอาดนี่กว่ามีความสะอาดน่ารักน่าชมน่านิยมทุกอย่างไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งไปของโสโครกแล้วก็มีความรู้สึกว่าร่างกายนี่เป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราความรู้สึกในสก,กายยทิฐิ อาตมามาตั้งไว้จนสามระดับกเพราะอารมณ์อย่างนี้มีความรู้สึกไม่เสมอกันถ้าอารมณ์ขั้นบาสโสดาบันหรือสกิทาคามีจะมีความรู้สึกเป็นเพียงว่าร่างกายนี้ต้องตายถ้าอารมณ์ของพระอนาคามีจะมีความรู้สึกว่าร่างตากายนี้นอกจากจะตายแล้วมีสภาพเสื่อมไม่เที่ยงเป็นทุกข์ น่าสลายตัวในที่สุดร่างกายของคนก็ดีของสักด์ก็ดีวัตถุธาตุใดๆก็ดีไม่มีคำว่าสะอาดมีแต่ความคำว่าสกปรกน่าเกลียดน่าชังอย่างยิ่งมีความรังเกยียจในการที่จะมีร่างกายต่อไปอีก <c oughs> อันนี้เป็นอารมณ์ของพระอ,อนาคามีถ้าเป็นอารมณ์ของพระอรหรันต จะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราฉนั้นยังขอชน,น,นบรรดาท่านพรทธรริษัทเอาขอปฏิบัติแค่เบื้องตน้นยึดอารมณ์ของบาโสดาบันเข้าไว้เราจะเป็นบาโสดาบันนสิธาคามมีหรือไม่นั้นไม่สำคัญ อย่าคำนึงถึงว่าเราจะต้องเป็นระโสดาบันบ้างเป็นสกิทาคามีบ้างถ้ามีความรู้สึกอย่างนั้นความระมาจจะเกิดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทคิดว่าเราดีแล้วถ้าบังเอิญเราไม่ได้เป็นจริงๆถ้าพลาดพลังตายลงไปอาจจะไปอาบายภูมได้ฉะนั้นการปฏิบัติจริงๆให้ต้องการแต่ผล อย่าคิดว่าตนเป็นอย่างนั้นคิดว่าตนเป็นอย่างนี้จะกลายเป็นคนมีมานะทิฏฐิซึ่งเป็นกิเลสหยาบทำปัญญาให้ถอยหลังกรงความว่าสังโยชน์สิบรายการก็คุณหนึ่งสกายทติทิมีความรู้สึกว่าร่างกายที่มันจะไม่ตายร่างกายสะอาด ร่างกายเป็นเราเป็นพวกเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราวิจิกิจฉามีความสงสัยในพระพุทธเจา้าในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสงสัยในความดีของพระอริยสงฆ์ไม่ตกลงว่าเราจะยอมรับนับถือหรือไม่ศีลปตปรามาตไม่ตั้งใจรักษาศีลอย่างจริงจัง รักษาสินระเพศศินหัวเต่าคือพบเข้าพบออกปะเดียวก็ทรงตัวบ้างปะเดียวก็ไม่ทรงตัวบ้างสัญยอดข้อที่สี่กรรมฉันทะมีความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปสวยเสียงเพระกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศที่เรียกว่าติดหลงไหลใฝ่ฝันอยู่ในกามารมสัญญอดข้อที่ห้าปฏิฆะ มีอารมณ์ข้องใจไม่พอใจคือมีความโกรธความไม่พอใจอยู่เป็นปกติยังเหลืออยู่สัญญอทีเจ็ดขอโทษขอโทษข้อทีอ่หรูปราคะมีความลหลงไหลใฝ่ฝันในรูปในรูปที่เป็นวัตถุโดยรูปฌปานข้อข้อที่เจ สงสัยฝ่ายฝันในรปูปคือสิ่งที่ไม่มีรปูปหรืออร,ปรูปฌานว่าดีเลิศประเสริฐแล้วข้อที่8มานะยังมีการถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขาอุเทจะข้อที่9อุเทจะยังมีอารมณ์ฟุ้งซ่านไม่มั่นใจในตัวเองว่าเราจะไปนิพพานดีหรือไม่ไปนิพพานดี ไปได้แน่หรือไม่ไปไแน่เอาแน่นอนใจะจิตใจขายความเข้มแข็งข้อที่สิบอวิชาอาวิชานี่ยังมีความลหลงไหลใฝ่ฝันในมนุษย์สโลกเทวโลกสัพพมโลกยังเห็นว่ามนุษย์มรุษสโลกเทวโลกสรพพมโลกเป็นของดีต้องการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ รวมความว่าสัญโยต์ตั้งสิบรายการนี้เป็นเครื่องดึงเราให้เวียนว่ายได้เกิดตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายไม่ใช่เกิดจากมนุษย์ตายเป็นมนุษย์ตายจากมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ไม่ใช่อย่างนั้นตายจากมนุษย์แล้วอาจจะเป็นสัตว์นรกก็ได้เผตก็ได้สุรกายก็ได้สัต์ติฉันก็ได้เป็นเทวดาหรือพรหมก็ได้เป็นอะไรก็ได้สุดแล้วแต่ความดีทั้งความชั่วถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัท รบรรดาเพื่อนบิสุสมณเณรสามารถตัดสังโยช์ไดถึงสิบราการพระพุทธเจ้าทรงเรียกกว่าพระอาหารหันต์เป็นผู้ตัดกิเลสเป็นสมุเทเฉตรอรหรันต์วมความว่าเราจะไม่พบกับคําว่าการเวียนว่ายการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเป,นเปนรตเป็นสุรวยกายเป็นสตดรันนการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาและผมไม่มีอีกแล้ว ไปอยู่นิพพานแห่งเดียวมีแต่ได้ไปมีแต่ความสุขสําราญไม่มีความทุกข์เป็นที่ปรารวมความว่าวันนี้หรือวันต่อไปก็ยังไม่ชวนบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและเพื่อนบิณฑบาสมณนเป็นพระนาคา,ามีหรือเป็นพระอาหารหันต์ก็ยังไม่ชวนทุกท่านเป็นปสวดาบานสิกขาคามี จะชวนแต่เพียงว่าเรามาเอากันอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อพระโสดาบันก็ดีพระสีธาคามีก็ดีท่านสามารถหลีกนรกได้เด็ดขาดถึงยังไงก็ตามท่านไม่มีโอกาสลงนรกได้อีกนรกก็ไม่เกิดเป็นเปรกก็ไม่เกิดอสุรกายก็ไม่เกิดเป็นสัติฉันก็ไม่เกิด จะมีแดนที่ไปที่มาระหว่างเทวโลกกับมนุษสโลกเท่านั้นเป็นอันว่าตัดอบายภูมิได้เด็ขดขาดเราต้องการกันแค่นี้ก่อนทางนี้เพราะอะไรพระบรรดาญาโยงพุทธบริษัทคนดีเพื่อนบิสุสมาเนรงก็ดีนนดอตาตมาเองก็ตามสำหรับอตาตมาจริงๆมีความรู้สึกว่าเวลานี้เป็นเด็กอ่อน ยังเป็นเด็กอ่อนอยู่ยังไม่กล้าต่อสู้อารมณ์ที่เข้าไปถึงความเป็นพระอรหันต์เราเป็นเด็กเล็กมีกำลังน้อยๆยกของเบาๆก่อนอันดับแรกลองยกสัญญอด้านสามรายการออกจากใจก็คิดว่ายังไงยังไงเราก็ไม่ไปในรกกันก่อนไม่เป็นเปรตไม่เป็นสุรกายไม่เป็นสติชัานกันก่อนดีกว่า เอายังไงกันดีตั้งต้นกัะจุดนี้ธรรดาแทนพุทธบริษัทผู้ปฏิบัติพื่รกรมฐา,านการปฏิบัติพระกกรมฐา,านในหลักสูตรนวิชาสาก็ดีอภิญญาก็ดีไปสมิธายานก็ดีหากว่าท่านได้สองนวิชาสามห้าอวิญ,ญาหหรือสม,มาบัติแปแต่ว่าท่านไม่สาม,มารถจะตัดสังโยชน์สามเรการให้พ้นจากใจได้ ถ้านก็ยังเป็นเหยื่อก็อบายภูมิมนรกเป็นตน้นเราก็มาลองดูมันยากนักไหมย,ยากหรือไม่ยากมาลองพิจรารณากันดูหนึ่งสกายติทิเอาตัวนี้เข้ามาตั้งก่อนอารมณ์ขั้นต้นเขา่่าโสนดาบากนกสิกทาคามีท่านมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย พระบรรดาเพื่อนบิสุษ์สมานเองก็ดีญาติโยมพุทธบริษัทก็ดีมีความรู้สึกเหมือนระโสดาบาันสกิทาคามีไหมท่านมีความรู้สึกว่าตัวท่านเองท่านจะตายไหมแต่ก็บางทีหลายๆท่านอาจจะลืมคิดว่าเราจะต้องตายเป็นปีๆก็ได้ บางทีเกิดไปสิบปี20ปีลืมนึกถึงว่าชีวิตมันจะต้องตายอันนี้เป็นของธรรมดาของพวกเราญาติโยมก็เหมือนกันเพื่อนบิณฑษ์สมณรก็เหมือนกันอาตมาก็เช่นเดียวกันเราก็พวกขี้หลงขี้ลืมือนกันตอนเดียวนี้ไปแล้วมาตั้งต้นกันใหม่ดีไหมว่าตอนนี้ไปก่อนจะหลับเราจะคิดเลยว่าหลับคราวนี้จะได้ตื่นเห็นพระอาทิต์ วันใหม่หรือไม่ก็ไม่ทราบแล้วอาจจะต้องตายระหว่างการหลับหรือก่อนสว่างก็ได้พอสว่างแล้วตื่นขึ้นมาก็มีความรู้สึกว่าเราจะเห็นได้เห็นเวลากลางคืนข้างวันคือคืนวันนี้หรือไม่ก็ไม่ทราบพอชีวิตในช่วง12ชั่วโมงของกลางวันราอาจจะตายก่อนก็ได้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตัด ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเรื่องความตายที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าคิดว่าคนคิดถึงความตายที่ต้องงอมืองอเท้าไม่ทำมาหากินไม่สั่งสนความดีอันนั้นผิดองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรสรงแนะนำว่าคนที่นึกถึงความตายเนี่ย เขาเป็นคนที่มีความแกล้กลาประกอบกิจการงานทุกอย่างตามหน้าที่ครบถ้วนเขาไม่แน่ใจว่าจะตายเมื่อไรสมมติว่าท่านมีสามีหรือภัญญาเรามีบุตรทิดาอยู่ด้วยมีคนคนที่ต้องอุปถัมภ์ ถ้าเราประมาทตนชีวิตคิดว่าแก่สักหกสปีถ้าเจ็สปี80ปีแลร้อยสองร้อยปีจะต้องตายเราก็จะไม่สั่งสมสวไว้ไว้ทรัพย์สินไว้เพื่อลูกเพื่อล้านยังคิดว่ดีนานเราจะตายไม่เป็นไรในวางนี้ทำกินพอกินไปวันวันหนึ่งก็ได้ถ้าบังเอิญมันปุ๊บปั๊บตายไปก่อนละ่ะลูกหลานไม่ลำบากหรือเราเองก็ลำบาก เรามีทรัพย์น้อยพอจะตายเข้ามาจริงๆจิตก็มีความกังวลถึงลูกัึงหลานตัวจิตกังวลนี่ละบรรดาแต่พุทธบริษัทจะทําให้เราต้องลงอบายกรงุงหากว่าเราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอแล้วก็หาทางรวบรัดสิ่งใดที่จะสร้างทรัพย์สมบัติได้เกิดขึ้น สำหรับทําทุนทำร้อนไม่เพื่อเราย่ายามป่วยที่ยามแก่ในเวลาที่มันตายไปแล้วลูกหลายไม่ลำไม่ลำบากในการจัดการศพในการเป็นอยู่ในเบื้องหน้าแล้วก็หาทรัพย์สมบัติมาตางกำลังที่จะพงหาได้หาจนเต็มความสามารถด้วยความไม่ประมาทในชีวิตอย่างนี้ถ้าบังเอิญมันยังไม่ตาย ทรัพย์สินที่เราหาได้ก็จะสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับเราในปัจจุบันในเมื่อเราคิดว่าเราจะตายแล้วรู้ว่าตายแล้วถ้าทําความชั่วจิตชั่วเราต้องไปอบยัยภูมีการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นต้นเราก็จะละจากความชั่วนั้นตั้งหน้าตั้งตาทําดีพูดดีคิดดีคนที่ทําดีพูดดีและคิดดี คนประเภทนี้เป็นที่รักของคนทุกคนในโลกไม่มีคนเลวที่ไหนที่เห็นว่าคนพูดดีทำดีคิดดีเป็นคนที่น่าเกลียดที่ต้องการประกาศไปสัตรูถ้าคนที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บรรดาเต็มพุทธบริษัทใครเก็รักคนทำดีคนพูดดีและคนคิดดี ื่อการทำดีเป็นการกระทำที่ไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นให้มีความทุกข์คนก็ดีสัตว์ก็ดีไม่มีความทุกข์เพราะการกระทำของเราพูดกันกพูดดีคนก็ดีสัตว์ก็ดีในโลกจะไม่เกิดความลาบากเดือดร้อนจากคาพูดของเราคนที่คิดดีคนและสัตว์ในโลกจะไม่เกิดความลาบากยากแค้นเมื่นตรายเพราะความคิดของเรา เราเองก็มีแต่ความสดชื่นคนอื่นเห็นเข้าก็มีการชื่นเจ้าชื่น,นอ,อกชื่นใจยากคบหาสมาคมไปที่ไหนก็มีแต่มิตรเป็นที่รักถ้าอย่างนี้บรรดาแทนพุทธบริษัทคนที่คิดว่าจะต้องตายแล้วเกรงว่าจะไปอาบายภูมิต่างคนต่างทำดีต่างคนต่างพูดดีต่างคน,ต,งต,งคนต่างคิดดี อย่างนี้เจอะหน้ากันก็มีแต่ความเป็นมิตรไม่มีใครคิดเป็นศัตรูต่อกันพูดก็พูดราชาที่เป็นทิรักษ์สิงละกันการกระทําก็ทําไม่ไม่ขัดใจกันไม่ขัดขวางไม่มีการกันแกล้งกันช่วยเหลือกันความคิดก็ไม่หมกมุ่นไปในอารมณ์ที่เศร้าหมองอย่างนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเลือเพื่อนเพื่อนวิสุทธิสมณีเห็นด้วยไหม ว่าก่อนจะตายและไม่ทันจะตายเราก็มีความสุขแล้วความสุขเจอเจอหนึ่งจากหนึ่งการเห็นหน้าเรายิ้มแย้มแจ่มใสก็หากันทุกคนก็มีแต่ความสดชื่นถ้ามีการขัดข้องในทรัพย์สินและสิ่งของต่างต่างต่างคนต่างยื่นโยนซึ่งกันและกันสงเคราะห์ซึ่งกันและกันอย่างนี้ความทุกข์ยากมันก็ไม่มี กำลังใจก็ดีมีได้คิดถึงความเป็นมิตรเสื่อมกันอย่างนี้บ,บรรดาท่านพระภิกธสุสมณีทั้งหลายและญาติโยมพบุบริษัทคนคนคิดว่าเราจะต้องตายในเมื่อว่าคิดว่าจะต้องตายแล้วเราก็ตั้งใจว่าการตายของเราคนนี้จะเกิดจะตายเมื่อไรก็ตามที จะตายระยะไหนก็ตามคิดว่าพร้อมจะต,ตายวันนี้ไว้เสมอเราก็ทําดีทุกจุดความเดียนดัดแรกบรรดาแต่พุทธบริษัทจะทําอะไรดีจะทําอะไรเป็นจุดแรกดีก็ขอยืนยันยึดเอาสังโยข้อดีสองที่เราเรียกว่าวิจิกิจฉา ทำลายวิจิกิจชาให้พ้นจากกำลังใจของเราคำว่าวิจิกิจชานี่แปลว่าสงสัยคือสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าสงสัยในความดีของพระธรรมคสอนสอนของพระพุทธเจ้าสงสัยในความดีของพระอริยสงฆ์มีพระอรหันต์เป็นต้นสงสัยว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีจริงและไม่จริง ถ้ามีจริงๆพระพุทธเจ้านันดีไหมคำสอนของพระองค์ดีจริงๆหรือเปล่านี่สงสัยสงสัยคำสอนนี่สงสัยพระธรรมเลยแล้วสงสัยว่าพระอริยสง์ในพระพุทธศาสนานี่มีก็ไม่มีนักนกเข้าก็เลยคิดว่าไม่มีตัวสงสัยพระพุทธเจ้าจริงๆก็ไม่มี พระไตรปิฎกที่มีอยู่อ่านกันอยู่ก็เป็นวระไตรปิฎกโกหกหมดเหตใครเขียนขึ้นมาก็ไม่รู้ก็เขียนแบบโกหกโกหกขึ้นมาพระโลกนั้นมีโลกนี้มีระลึกชาติได้ไม่ได้อิจิปาถะกันไปเลยสงสัยพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาที่ก็บอกว่าพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นพระสงฆ์จริงๆหรือว่าเป็นตัวเบียดเบียนประชาชน ทำให้สังคมมีความทุกข์มีความเล้า้นเพราะพระเบญจาทำอะไรได้แต่บินาบาทแล้วก็กินกินแล้วก็นอนนอนก็บินาบาทแล้วก็บอกบุญบอกบุญบ้างเลี่ยไรกันบ้างจีปาถะมีแต่พูดไปพูดมาแล้วก็พูดไปไม่เห็นมีอะไรให้เกิดประโยชน์ไม่สงสัยเลยไม่เชื่อเสียเลยักษณะอย่างนี้เป็นสังโยชน์ข้อที่สอง ที่ทำให้ทุกคนเราต้องลงอบายภูมิขอยืนยันว่าถ้ามีอารมณ์อย่างนี้ต้องลงอบายภูมิเป็นสัตว์รกเป็นเปรตประุรกายเป็นสติฉันแน่นอนถ้าถามว่าคนที่เ็ามีความรู้สึกอย่างนี้แล้วไม่ไปนรกมีไหมเขต้องตอบว่าไม่มีเว้นไว้แต่ว่าจะมีเวลาส่วนใดส่วนหนึ่งแม้แต่เป็นเวลาน้อย มีความเชื่อมีความเริ่มใสเข้ามาเพียงเล็กน้อยตายปุ๊บปั๊บในขณะนั้นอาศัยจิตจิตมีความเริ่มใสในพระพุทธเจ้าเป็นต้นและก็ไปสวรรค์ชั่วคราวใช้เวลาไม่นานก็ลงปมนมนรกไปอรบ,บันดาท่านพุทธรบษัตย์หลายสำหรับเบื้องต้นวันนี้ก็พูดกันมากไปกว่านี้ไม่ได้เวลาก็หมดแล้ว เคร่อหมายบอกเวลาเข้าจุดเส้นดำพอดีชี้บอกเวลา30นาทีแล้วใจอาตมาก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบบ่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี